ครับยินดีต้อนรับสู่ krungseoul.com นะครับ วันนี้เราอยู่ไซเลนฮิลกันนะครับ
<laughs> สุดยอดเลย
มีหมอกด้วย
ที่ไหนที่ไหน
หมอกหรือควัน เอาจริงเอาให้
หมอก
โอ
แน่
้
โอ้ย
ย
ดูทุกคน
อย่างกับเราจะเข้าไปอีกเมืองมิติหนึ่ง
เออ
มองรถข้างหน้าไม่เห็นเลยครับ
สุดยอดเลยอ่ะ ดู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 เดี๋ยวให้ดู
ปาดหนาปักเลยครับ ตอนเนี้ยมองรถข้างหน้าไม่เห็นที่ไปก่อนหน้าเราไม่เห็นเลยครับ
โอ้ยอะ
โอ
เราต้องขับอย่างระมัดระวังนะครับ
้
อาจจะไปจูบตูดก็ได้
หมอกเหรอ
ไม่รู้หมอกหรือควัน <laughs>
หมอกเหรอ
ทำไมมันไม่
เราจะไปทำบุญ
ป่าจึงงดงามและตามไม่เยือก
ที่ วัดป่าภูริทัตนะคะ วันนี้
ถ้าเกิดออกไปแล้วเย็นอ่ะก็คือหมอกใช่ไหม
เออ ถ้าออกไปเย็นนะหมอก
เออแล้วออกไปไอแค่แค่ก็คือควัน
ใช่โอ้โหแบบ
อ๋อเย็นอ่ะข้างนอกข้างนอกจับไปเร็ว
จริงๆมันวิสัยทัศน์ไม่ค่อยดีเนาะ เพราะว่ามันเออขับเร็วไม่ได้
ขับเร็วไม่ได้อันตราย
โอ้โหดูสิ
เราจะไปจูบตูดกัน
อืม นึกว่าอยู่ภาคเหนือเปล่าครับ ตอนนี้อยู่นนทบุรีกำลังเข้าปทุมธานี โอ้โห
ที่ปทุมธานีว้าว
ว้าว ปทุมธานี
อ่าเพิ่งรู้เนี่ยว่ามันเยอะขนาดนี้
โอ้ดูทุกคนมองไม่เห็นอะไรเลย ใช่ไหมคุณเกต
ตอนขาวิ่งขึ้นไปภาคเหนือยังไม่ได้เจออย่างนี้เลย
อืม ใช่ไหม ไปเหนือยังไม่ได้เจอแบบนี้เลยอ่ะ โอ้โห สุดยอดเลย โอเค จบคลิปดีกว่า
เดี๋ยวนะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้ามันต้องไม่ดีนี่
อ้าว ปิดคลิปปิดคลิป
ปิดคลิปแล้ว
เอ่
อย่าลืมอะไร
อบายบายนะฮะ
บ๊ายบาย
ช่วยกดไลค์ด้วยนะฮะ
จะไปถ่ายต่อที่สวนคุณยายปอนะคะ
กดแชร์ด้วยนะฮะไม่กดก็ได้นะฮะเอ่อ
โอเค บ๊ายบายค่ะ